วีลคั่มแบ็คทูคาร์รีวิวแชนแนลทูเดย์เมื่อได้วิ่งดิฟในตัวเดอร์แบรนด์นิวสองพันยี่สิบห้าซูซูกิมินิบัสเอคอมแพคเย็ดพร็อพทิเคิลเอ็มพีวีทัสครีตติ้งควีดเดอร์บัสเวเตอร์ยูลุกคิ่งฟอร์เอเพเปอร์มูเวอร์ฟอร์ยูเฟมิลีบิสซิเนสออร์จัลส์เลิฟสมอลแวนดิฟวันอิสเดฟไนนี่วัดเอโครเซอร์ลุกเริ่ดสตาร์ทวิดเดอร์ดีไซน์บีคอสเดอร์สองพันยี่สิบห้ามินิบัสแฮสก็อตเทนเอโนทิเซเบิร์นเมกโกรเว มันเคลียร์ซูซูกิแฮสกอน 4A โมเดลเออร์เบนเฟรนลี่แอสเตติกมันบ็อกซี่ชัวร์บัดอินเอ็กคูดเว่ยแม็กซิมิซิ่งอินเทอร์เนชั่นสเปซวิดเอาท์สักคริฟซิ่งสไตล์เดอะฟรอนต์ฟาเซียฟีเจอร์สลีกนาร์โอลัดเหตุหลายด้านเบลนเดอร์นิดลี่วิดเดอะนิวแบล็คเอาท์กริลมันก็ได้เอคลีเนอร์โมดิฟายลูปแดนเดอะพรีเวสโมเดลเดอะบัมเปอร์แฮสบีมเริ่มเชฟทูกิฟฟิ้งมันเอสไลลี่สปอร์ติเออร์แอพเพียร์แอน วายเดอะไซด์โปรไฟล์เรมินทอลและอัพไรเอ็กซ์แครีว่าต์ยูวอนในมินิบัสซูซูกิแฮสเพิ่มเออิดมอลแฝงด้วยบอดดี้คันเลอร์บัมเปอร์และนิววิวดีไซน์ดิพิงก์ออนเดอะทรีมยูเก็ตอีเตอร์สิบสี่หรือสิบห้าอินอลลอยวิวที่จริงแล้วดูคุ้มค่าอย่างมากมันกะทัดรัดพอที่จะเลี้ยวได้ง่ายในท้ายเมืองใหญ่แต่ยาวพอที่จะให้การมองเห็นที่ยอดเยี่ยมของถนนซิลิดิ้งดอร์บนทั้งสองข้างให้คลาสสิคสำหรับการเข้าถึงง่ายโดยเฉพาะในท้ายจุดจอด แอนเดรีย่์แฮส์ก็ส์อีก็ส์บีมดีไซน์วิดิทิโก้เทลไลท์และเอวีเดอร์โอเพนนิ่งบูตดอฟสำหรับการโหลดดิงแอคเซสโฮเนส์ลีอิดลุกพริตตี้ชาร์ปสำหรับเอเวนิคโวล์ในดิสคลาสนั่วลสเตปปิ้งอินไซต์เดอะซูซูกิมินิบัสเซอร์ไพร์วิดเอมาช์มอร์โมเดลและยูเซอร์เฟรนลี่อินเทอร์เรียซูซูกิคลีอารีฟ็อกคิวส์ออนแม็กซิมิซิ่งสเปซแอนด์พรักติคัลิตี้ยูโน้ติสไรเออร์วายฮาวเอรีเดอะแคบินฟีลแบงค์ทูเดอะลาดวินโด้ The dashboard .has been redesigned with a cleaner layout, featuring a 7-inch or optional 9-inch touchscreen infotainment system with smartphone connectivity. Both Apple CarPlay and Android Auto are supported. t e a t s sitting for up to 8, depending on the configuration. And Suzuki has really improved the comfort of the seats. The cushion articles and even the second and third row offer decent legroom, something not all mini buses in this category can claim. The flat floor adds to the sense of space and makes it easier to move around inside, which is great for families or commercial use. Plus, there are more USB ports now, c u p h o l d e r g a l o and improved air conditioning v e n t for rear p a s s e n g e r Cargo space is flexible too. With all s e a t up, you get a decent trunk area, but folding the third row o p e n up a ton of space enough for large s u i t c a s e or even some light cargo h o u l i n g It's that versatility that really makes this model stand out. Performance-wise, the 2025 Suzuki Mini Bus is n a powerhouse, but it's not mean to be. It's all about efficiency and reliability. Under the hood, you find a 1.5-liter 4-cylinder petrol engine, producing around 105 horsepower and 138 n e w t o m of torque. อิสแพร์ว well ิทอิเทอร์ A ห้าสปีดแมนนวลออร์ A สี่สปีดอัตโนมัติทรานสミชันดิพิงออนเดอะมาร์เก็ตแอนด์ทรีมไวโอดส์นัมเบอร์ไม่ซาวโมเดสเดลมินิบัสอิสเซอร์ไพรซิงลีเปเป้ยอินซิตี้ไดรฟิงอิสไลว์ไวท์แอนด์เดอะพาวเวอร์เทรนอิสเวิลด์ทูลฟอร์อเวิร์บันแอนด์ไวน์ออนเมนอัคเซเลเรชันอิสสูมูดแอนด์เดอะเทอร์นิงเรดิโออิสอิมเพรสซีฟลีไทส์อิเดียลฟอร์เนวิกเกตติ้งบีซีสตรีทออทัยพาร์กิ่งการ์ราเกส คุณโปรบับบลีวอนทูเอเวอร์เฮิร์บี้อเวอร์ทิคกิ้งเอนเลสคุณแคริ่งเอไลท์โหลดซูซูกิอัลซอออฟเฟอร์เอมายไฮบริดเวอร์ชันอิงซัมมาร์เก็ตวีเทลบูสต์ฟูลอีโคโนมีและลดไอมิชชั่นเอเกรดออฟชั่นถ้าคุณเอโคคอนเทียสหรือยืดเดอร์เวทอีโคฟอร์เดลี่คอมมิวซ์สเปคกิ่งของฟูลเอฟฟิเชนซีเดอร์สองพันยี่สิบห้ามินิบัสดิลิเวอร์สโวลิดนัมเบอร์เ อีเวนเบเตอร์วิดเดอร์ไฮบริดวารีเอ็นเมียนที่นั่นคอสอาร์อัลส์โอเอ็กซ์เปคเกตทูสเตโยแอสซูซุคิสพาร์คอารไวลี่เอเวอเรเบิลแอนด์อัพเฟอร์เดเบิลบ์เซฟตี้ฟีเจอร์แฮฟอัลส์โอซีนแอนด์อัพเกรดเดพันดิงออนเดอร์วารีเอ็นยูเก็ตดูอัลฟรอนด์แอร์แบ็กเอบีเอสวิดอีบีดีเพียร์ปักกิ้งเซนเซอร์เอรีเวิร์สคาเมร่าแอนด์อีเวนสตอลิบิลิตี้คอนโทรลออนไฮเออร์ทรีมแคสอัลส์โอแอนด์อิมพรอฟคราสฟลักเจอร์ g i v i n g p e e c e of my two families and fleet operator a l i k e Now, let's talk about pricing, one of the key selling point. Suzuki has p r i d e the 2,025 mini bus very competitively. Starting prices range around $13,000 to $15,500 depending on the market and trim level. That puts it in a sweet spot for small business owner, p r i e s h a r e driver, or budget-conscious families. Higher trim with more features and automatic t r a n s m s s s i o n can p u s t that closer to $17,000. But you จ t ดพั getting a lot of vehicle for your money. In summary, the 2025 Suzuki Mini Bus is a solid upgrade over its predecessor, with its refreshed look, improved interior, practical performance, and great value pricing. It's hard to ignore if you're in the market for a compact people mover, whether you're using it for daily family duty. เอชัตเตอร์เซอร์วิสออไรท์คาร์โก้ทรานสปอร์ตดิสมินิบัสดัสอิดเอาไวท์สไตล์แอนด์เอฟฟิเชนซี่ออไรท์ทัสอิดฟอร์ทูเดสรีวิวอิฟยูฟาวดีเทลเพลฟูลดอนฟอร์เกตทูไลท์คอมเมนต์แอนด์ซับสคริปต์ฟอร์มอคารีวิวแอนด์อัปเดตก็อดควอชันออลวันทูซีเอคอมเพรชันวิธเอคอมเพนติเตอร์ไลท์เดอะไดฮัตสูแกรนด์แม็กซ์ออโตโยต้าอวันซาดรอปอิดอิงเดอะคอมเมนต์วีก็อดยูคับเวอร์แทนก็อดวอร์ชิงแอนด์อิล